นอนนอนดีนด้ตรงนี้นอนดีไปเฟินนีเขาจอยู่นี่เลยประมานชุ่มดุกเอาที่นอนให้ไปเฟินเฟินกอดเลยไปเฟินเร็วกอดงเลยไปเฟินโต้ไปเฟินอ่ขอบคุณแม่พุชนีนะครับซื้อยาให้50บาทนะครับให้บ้านน้องบัวชมพูป้อมแป๋ม